สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากล วันนี้ผมจะนำเสนอ สาม เทคนิคสำคัญในการเล่น pawn และ king endgame จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ยังมีเทคนิคสำคัญในการเล่น pawn บวก king สู้ king ที่มือใหม่ควรทราบ โดยมี สาม เทคนิคที่ควรทราบดังนี้ครับ หนึ่ง กฎสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง Opposition และ สาม Key Square แต่ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทุกวิดีโอหมากรุกสากลใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เอาละครับ พร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย สำหรับเทคนิคแรกนะครับที่เราจะทำความเข้าใจกันนะครับ ก็คือกฎสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือว่า Rule of Square นะครับ กฎสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะช่วยให้เราคำนวณนะครับคร่าวๆในการเล่น pawn endgame นะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าฝ่ายขาวมี pawn นะครับ พร้อมที่จะวิ่งไปที่แถวที่แปดนะครับ แล้วก็ฝ่ายดำ อยู่ที่ จี แปด ส่วน king อยู่ที่ เอช หนึ่ง นะครับ การที่เราจะเล่น pawn endgame นะครับ จะมีสองลักษณะคือ pawn สามารถที่จะโปรโมทโดยไม่ต้องใช้ king ช่วยนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ เราสามารถใช้กฎสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาคำนวณได้ นั่นก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำลองขึ้นมานะครับ โดยการลาก เป็นแนวทะแยงลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำลองขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า คิงของฝ่ายดำนะครับ อยู่นอกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าตานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาขาวเดินหรือตา ดำเดินนะครับ ถ้าคิงดำอยู่นอกสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจว่าฝ่ายขาวจะสามารถโปรโมท ได้ทันนะครับ โดยที่คิงดำจะไม่สามารถเข้ามา กันตาโปรโมทได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คิงดำเดินมาที่ เอฟ เจ็ด อย่างนี้นะครับ หรือว่าเดินที่ เอฟ แปด ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ฝ่ายขาวก็ เดินพรอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปโปรโมทนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ฝ่ายดำไม่สามารถที่จะหยุดพรได้ทันนะครับ ก็ทำให้ฝ่ายขาวเอาชนะไป เมื่อโปรโมทเป็นควีนนะครับผม ครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราลองสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมานะ ก็จะเป็นดังนี้ครับ ลากมาเป็นแนวทะแยงนะครับ พออยู่ที่ เอ สาม แล้วลากไปที่แนวทะแยงไปสุดสุดขอบกระดานนะครับ ก็จะเห็นว่า คิงดำนะครับ ตอนนี้อยู่นอกสี่เหลี่ยมนะครับผม ทีนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจเทคนิคนี้ด้วยว่าถ้าเป็นตาฝ่ายดำเดินนะครับ ฝ่ายดำก็จะเข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ลักษณะนี้ก็จะทำให้ฝ่ายดำไล่พรทันนะครับ
Okay.
แต่ถ้าเป็นตาขาวเดินนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝ่ายขาวเดิน พรไปที่ เอ สี่ นะครับ ทีนี้เมื่อเป็นตาขาวเดินแล้ว เราสามารถจำลองสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้ใหม่นะครับ ลักษณะนี้ เราจะเห็นว่าฝ่ายดำนะครับ อยู่นอกสี่เหลี่ยมนะครับ แม้ว่าพอเป็นตาดำเดินแล้ว อย่างนี้นะครับดำก็ยังอยู่นอกสี่เหลี่ยม ลักษณะนี้จะเห็นว่าฝ่ายดำก็จะแพ้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะตามไปกันฝ่ายขาวโปรโมทได้นะครับ นะครับผม ในตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตได้ว่าคิงดำนะครับอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ว่าคิงดำเนี่ยมีมีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับ ก็คือเป็นพรของตัวเองนะครับทำให้ฝ่ายคิงดำนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปตาโปรโมทของฝ่ายขาวได้ทันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝ่ายขาวเดินพรไปที่ เอ ห้า นะครับ นี่นะครับ อ่านี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าพอฝ่ายขาวเดินพรไปที่ เอ ห้า ปุ๊บ สี่เหลี่ยมจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นตาดำเดินนะครับ ฝ่ายดำไม่สามารถเดินผ่านพรของตัวเองได้นะครับทำให้ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในสี่เหลี่ยมได้นะครับ ถ้าฝ่ายดำเดินอ้อมมาลักษณะนี้นะครับ ฝ่ายขาวก็จะเดินพรไปอีกนะครับ สี่เหลี่ยมก็จะเล็กลงอีกนะครับ ฝ่ายดำก็จะเดินเข้าไปกันขาวโปรโมทไม่ทันนะครับ ฝ่ายดำอาจจะเลือกเดินลักษณะนี้แทนนะครับ อย่างเช่นฝ่ายขาวเดินพร เอ ห้า ใช่ไหมครับ ฝ่ายดำก็จะเดินพรมาที่ ดี สี่ นะครับ ก็เป็นการวิ่งแข่งกันนะครับ แต่เราจะสังเกตว่าฝ่ายขาวจะได้โปรโมทก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โปรโมทพร้อมกับเช็คไปด้วยนะครับ ทำให้ฝ่ายดำไม่มีเวลาที่จะโปรโมทควีนของตัวเองนะครับ และจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิป วิดีโอเรื่อง Queen Endgame มาแล้วนะครับ ก็จะเข้าใจว่า อันนี้เป็น pawn อ่า pawn D กับ pawn E หน้า king หน้า queen นี่นะครับ จะทำให้ฝ่ายไล่นั้นชนะทุกกรณีนะครับ ถ้าฝ่ายไล่ไล่อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูคลิป
Okay.
อ่า pawn endgame สู้ queen นะครับ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ สำหรับเทคนิคต่อมานะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือเทคนิคเกี่ยวกับ opposition นะครับ opposition คืออะไร ให้เพื่อนๆลองดูตัวอย่างดังนี้นะครับ จากรูปนี้นะครับจะเห็นว่า King ของฝ่ายขาวนะครับ และฝ่ายดำยืนอยู่ตรงกันนะครับ ลักษณะลักษณะนี้เราเรียกว่า เกิด opposition นะครับ คือพื้นที่ สาม ช่อง ตรงหน้า King นี่นะครับ เมื่อ King มาอยู่ประจันหน้ากันแบบนี้ ทำให้ King ของแต่ละฝ่ายนะไม่สามารถจะเข้ามาในพื้นที่นี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การ opposition เนี่ยจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ก็คือถ้าถ้า ถ้า King ของฝ่ายไหนนะครับ ต้องเป็นฝ่ายเดินนะครับ ก็จะเสีย opposition ตัวอย่างนี้ถ้าเป็นฝ่ายดำเดินนะครับ ฝ่ายดำจะต้องเดิน หนีจากการประจันหน้ากันแบบนี้นะครับทำให้ฝ่ายขาวเข้ามาในตาที่ไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับผม เข้ามาในสามตานี้นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าฝ่ายดำเสีย opposition ให้ฝ่ายขาวนะครับ ซึ่ง ความเข้าใจใน opposition เนี่ยจะช่วยให้เราเล่น endgame ปลายกระดานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็น pawn endgame นะครับ ที่ฝ่ายขาวมี pawn อยู่ที่ rank ที่หกนะครับ มี king อยู่ที่ ดี หก ส่วนฝ่ายดำมี king อยู่ที่ ดี แปด นะครับ ในตาเดินนี้นะครับ เป็นฝ่ายตาดำเดินก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตว่า นี่นะครับ ในที่เราดูเรื่อง opposition กันมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายไหนเดินนะครับ ฝ่ายนั้นก็จะเสียเปรียบนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ฝ่ายดำเดิน ทำให้ฝ่ายดำเสีย opposition ให้ขาวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝ่ายดำต้องเดินมากัน pawn โปรโมทนะครับ ก็เดินมาที่ ซี แปด ลักษณะนี้นะครับ ส่วนฝ่ายขาวก็เดิน pawn ไปที่ ซี เจ็ด นะครับ ฝ่ายดำมีตาเดินเดียวคือมาที่ บี เจ็ด จากนั้นฝ่ายขาวนำคิงมาที่ ดี เจ็ด เพื่อช่วย pawn โปรโมทในตาต่อไปนะครับ ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ก็เลือกเป็นที่เลือกเป็นควีนนะครับ ก็จะเอาชนะในในการไล่ปลายกระดานนะครับ แต่ถ้าเราย้อนมาตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายขาวเดินก่อนนะครับ ทำให้ฝ่ายขาวเสีย opposition นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฝ่ายขาวต้องเดินนะครับ อาจจะต้องเดินคิงมาที่ ซี ห้า ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เอาคิงมาที่ ซี ห้า นะครับ ฝ่ายดำก็ใช้เทคนิค opposition นะครับ เดินคิงมาที่ ซี เจ็ด นะครับ และทำให้ฝ่ายขาวไม่สามารถจะโปรโมทพรได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คิง บี ห้า ลักษณะนี้นะครับ ฝ่ายดำ เวลาเราเป็นรองพรนะครับ เราเล่นพร endgame เนี่ย ให้เพื่อนๆจำว่า สมมติว่ามีพรอยู่แถว C ลักษณะนี้นะครับ ให้เราถอยคิงไปทางด้านหลังอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อคิงขาวเดินขึ้นมาปุ๊บ ทำให้ฝ่ายดำได้ opposition นะครับ ก็จะเข้ารูปคล้ายๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าฝ่ายขาว เดินถอยหลังมาก็กลับมาลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าฝ่ายขาวเดินพรมา เช็คนะครับ ฝ่ายดำก็เดินคิงมาที่ ซี แปด ฝ่ายขาวต้องเดินมาที่ ซี หก นะครับ เพื่อที่จะผูกพรไว้ แล้วก็จะเกิด stalemate หรือว่าอับนะครับ ทำให้ฝ่ายดำเอาเสมอได้นะครับ
No.